สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษนะคะ คนที่เกิดราศีเมษหรือว่าลัคนาเมษนะคะ ดวงคุณในเดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไรนะคะ มีแนวโน้มในทิศทางไหนนะคะ วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ ดวงชะตาเป็นดวงในภาพรวมนะคะ เรามาเริ่มต้นจากพื้นดวงโดยทั่วไปของคุณนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะ เหมือนว่าตัวคุณเองเนี่ยมีความก้าวหน้ามั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยเฉพาะเน้นหลักในเรื่องของการงานนะคะ ชาวราศีเมษถึงเวลาแล้วที่อำนาจวาสนาบารมีของคุณนะคะ จะรุ่งเรืองเฟื่องฟูอีกครั้งหนึ่ง บางคนเหมือนกับว่าเป็นการแจ้งเกิดให้กับตัวเองเลยทีเดียวนะคะ ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณกำลังตัดสินใจทำ หรือทำมามาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้กำลังจะให้ผลอย่างชัดเจนในส่วนของ การพัฒนาศักยภาพของตัวเอง หรือว่าอะไรที่คุณรอคอย รอคอยและอดทนทำมันมานะคะ มันเป็นเวลาที่ คุณจะได้รับสิ่งดีๆนะคะ ในสิ่งที่คุณเคยพยายามทำมานะคะ เรียกว่าไม่เสียแรงเปล่าเลยทีเดียวนะคะ ให้คุณนะคะ พยายาม อย่าเป็นวิตกกังวลนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีสิ่งที่เป็นสิ่งยั่วยุนะ สิ่งเร้าที่มากระทบทำให้คุณน่ะอาจจะหลุดสติหรืออาจจะใช้อารมณ์ความโมโหนะ บางส่วนไปในส่วนของความลุ่มหลงมัวเมานะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ในเรื่องกิเลสตัณหานะคะ บางทีอาจจะทำให้คุณเขวนะคะ ทำเรื่องที่ผิด หรือนะคะ อาจจะมีความรู้สึกเศร้าหมองตรงนี้ ทำให้มีผลกระทบในเรื่องการงาน ในเรื่องการใช้ชีวิตของใครหลายคนที่เกิดราศีเมษนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็พยายามเก็บหอมรอมริบนะ บางส่วนอาจจะมีการใช้เงินเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ ญาติพี่น้องที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ถ้าไม่ให้เขานะคะ ก็ได้จากเขาประมาณนี้นะคะ แล้วก็เรื่องการเงินนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคุณหมุนเงินได้หมุนเงินทันนะ บางท่านเนี่ยนะคะ คุณอาจจะได้เงินรับทรัพย์เนี่ย เพิ่มมากขึ้นจากในส่วนของความสามารถของคุณ แล้วก็บางส่วนเป็นโชคลาภของชาวราศีเมษด้วยนะคะ ในลักษณะนี้นะคะ ใครหลายคนคุณอาจจะ ต้องจัดสรรจัดการเรื่องการเงินนะคะ เพราะมีแนวโน้มว่าท้ายๆเดือนนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องใช้ในลักษณะของ สิ่งของหรือเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เพศตรงข้ามกับคุณนะคะ หรือบางท่านนะ คุณมีการเจียดเงินเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลนะ ก็จะทำให้ในส่วนการเงินของคุณเนี่ย คล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ เล็กๆน้อยๆนะ แล้วก็มีเกณฑ์นะได้รับทรัพย์รับโชคจากคำพูดเสน่หาจากตัวของคุณเองนะคะ บางคนเนี่ยคุณอาจจะใช้ความสามารถนะ เทคนิคในเรื่องการพูดหรือว่าการวางตัวนะคะ บุคลิกของคุณสร้างเงินสร้างทอง ให้กับคุณค่อนข้างมากนะคะชาวราศีเมษแต่ก็ต้องระวังอย่างที่บอกนะคะความไม่เที่ยงต้องใช้อย่างระมัดระวังเพราะบางครั้งเนี่ยบางส่วนชาวราศีเมษนะคะมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องใช้เงินทีเดียวก้อนเดียวตูมใหญ่เลยนะคะแต่ว่าคุณก็มีเงินเก็บมีเงินหมุนอยู่ตลอดนะคะ ต่อไปในเรื่องของการงานนะคะการงานของคุณนะคะ คุณน่ะมีชื่อเสียงโด่งดังนะได้รับการยอมรับนะช่วงนี้ทำอะไรก็เหมือนกับคนน่ะ เข้าใจเข้าใจในตัวตนของคุณมากยิ่งขึ้นในเรื่องการงานนะบางท่านถึงกับเคารพยกย่องคุณแล้วก็นับถือคุณเป็นแบบอย่างเป็นไอดอลนะคะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือคนที่เป็นลูกน้องคุณนะคุณมีลูกจ้างนะหรือบางส่วนเป็นลูกค้าคนที่เขาเห็น ฝีไม้ลายมือของคุณในการทำงานนะคะอาจจะเป็นกัลยาณมิตรที่คุณติดต่อประสานงานด้วยก็ได้นะคะอำนวยความสะดวกเอื้ออำนวยให้คุณเนี่ยได้เงินได้ทองได้งานที่ดีๆนะบางครั้งเนี่ยอาจจะได้โบนัสจากเรื่องการงานนะคะถ้าค้าขายก็ค้าขายแบบ ค้าขายดีนะได้กำไรงามนะเทน้ำเทท่านะอะไรที่คุณอึดอัดใจมาก่อนหน้านี้นะคะเหมือนกับคนเนี่ยไม่สบายใจวิตกกังวลเรื่องงานสิ่งเนี้ยจะเบาบางลงไปนะคะบางท่านเนี่ย เป็นโอกาสแจ้งเกิดใหม่อย่างที่บอกขั้นต้นในเรื่องของการงานอำนาจวาสนาของคุณมาถึงเวลาที่คุณจะได้รับสิ่งนั้นตอบแทนแล้วนะบางคนมียศมีตำแหน่งได้เลื่อนขั้นได้รับสิ่งดีๆในเรื่องการงานนะถ้าจะระวังก็ระวังในเรื่องของ ในส่วน งานที่ผิดพลาดเพียงเล็กน้อยนะคะหรือถ้าคุณนะคะขายอาจจะมีสินค้าบางส่วนอะไรนะคะที่มาต้องดูแลต้องรับผิดชอบหน่อยเพราะว่าอาจจะเป็นผลเสียอาจจะเป็นข่าวลืออะไรลับๆนะนี่ทำให้คุณไม่สบายใจแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาหลักสำหรับคุณนะคะคือลูกค้ามาแน่นอนนะมีคนยอมรับในสิ่งที่คุณทำเจ้านายลูกน้องนะช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีชาวราศีเมษนะคะ ต่อไปเรื่องความรักนะความรัก โดยภาพรวมแล้วนะคะทั้งคนโสดแล้วคนมีคู่เนี่ยคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของความผิดหวังเสียใจ นะผิดหวังเสียใจเนี่ยโดยเฉพาะคนโสดคนมีตัวเลือกมีความรู้สึกเหมือนเหินห่างพลัดพรากนะคะหรืออาจจะ ไม่ค่อยเข้าใจกันกับคนรักเท่าไหร่เท่าที่ควรในเดือนมิถุนายนนี้นะอีกคนนึงก็ดูมีบุคลิกนิ่งๆนะไม่ค่อยได้สนใจไม่ได้กระตือรือร้นนะความรักอาจจะไม่ได้หวือหวาอีกคนนึงก็เป็นในลักษณะของไม่เชิงว่าเจ้าชู้นะคะแต่เป็นคน friendly เป็นคนแบบ ทำนองมีคนเข้าหาเยอะเป็นคนมีเสน่ห์นั่งเฉยๆก็ยังมีคนสนใจนะคะมองว่าน่าจะเป็นตัวคุณเองนะคะระวังในเรื่องความเข้าใจผิดกันถ้าใครที่คุณเป็นคนโสดนะ ช่วงนี้เหมือนคุณน่ะเก็บ เก็บความรู้สึกนะคะ เก็บความคิดที่ผิดหวังเสียใจไว้กับตัวคุณเองนะ บางคนบางท่านอย่าพยายามอยู่คนเดียวเงียบๆหรือคิดอะไรมากนะคะ หาเวลาออกไป เปิดโอกาสดีๆให้กับตัวเองนะคะ หรือหาเพื่อนหาคนที่ทำให้คุณลืมในสิ่งที่ ที่จริงแล้วนะคะ อาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องคิดเลยนะคะ มีอย่างอื่นให้คุณทำนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับคนโสดนะ คุณมีโอกาสเจอนะคะ คนที่บุคลิกดี คนที่วางตัวดี แล้วก็เป็นคนที่น่ารักนะคะ ถ้าไม่เจอกันก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีเกณฑ์ได้เจอคนในลักษณะนี้ ถ้าคุณยังนิ่งนะคะ โดยเฉพาะคนมีตัวเลือกและยังนิ่งมากๆ ก็อาจจะ ทำให้ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ถ้ายังไงก็แสดงออกหรือพยายาม สร้างมิตรไมตรีที่ดีกับคนลักษณะนี้นะคะ มีแนวโน้มว่าเขาอาจจะเป็นคนมีฐานะนะ มีเงินมีทอง หรือเป็นผู้หญิงผู้ชายที่น่าคบหาเรียบร้อย มีมารยาท เป็นคนที่มีทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะคะ บางครั้งเราอาจจะมองดูเหมือนตัวเราเนี่ย แทบ จะสู้คนคนนี้ไม่ได้นะคะ หรือไพ่อาจจะสลับกันเป็นตัวคุณเอง อาจจะอยู่สูงเกินไปจนทำให้คนที่เขามารักมาชอบคุณเนี่ย เขารู้สึกว่าด้อยค่าตัวเอง จนทำให้มันเป็นความสัม-ความสัมพันธ์ความรักที่เหินห่าง เพราะว่ามันเป็น ในส่วนของสภาพแวดล้อมของเรานะคะ เราอาจจะไม่เข้าใจกันในเรื่องฐานะ ในเรื่องความเป็นอยู่ ในเรื่องทัศนคตินะคะ อะไรหลายๆอย่างที่ทำให้คุณไม่เข้าใจกับคนคุยตัวเลือกหรือคนรักของคุณนะคะ อันนี้ให้ระวัง แต่ว่า ในส่วนของคนมีคู่มีครอบครัวแล้วก็ยังเป็นสถานการณ์ที่มั่นคงซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะมีการห่างเหินกันบ้างในความรู้สึก แต่ก็ยังมีความรักที่เมตตาซึ่งกันและกันนะคะ สำหรับการทำนายนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ วันนี้ก็ขอจบการทำนายเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าเรากลับมาพบกันอีกนะคะ